มันจะอยู่ข้างในได้ไง งูเงออยู่ได้ไง ดูก่อน เสร็จแล้วนำกางเกงขึ้นมานะครับ วิธีการสวมกางเกงกับรองเท้านะ ง่ายๆคือ อย่างแรกคือจัดขากางเกงเนาะให้ตรงกับฝั่งรองเท้าก่อน เสร็จแล้วสอดมือเข้าไปในขากางเกงข้างใดก็ได้ แล้วแต่ อีกหนึ่งมือรวบรองเท้าให้มันแคบลง เสร็จแล้วก็คือเอาปลายกางเกงอะสวมเข้าไปเลย ดึงออกมาให้สุด เหมือนกัน ฝั่งหนึ่งเสร็จก็มาทำอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกัน ค่อยๆดึง เพราะบางทีชุดพวกนี้เรามันจะเป็นผ้าสองชิ้นติดกันด้วยกระดุมไง มันสามารถแยกซักได้นะ ถ้าเราทำอะไรแบบรุนแรงเนาะ บางทีกระดุมหรือมันหลุดอ่ะ มันทำให้ผ้าสองชิ้นข้างนอกกับข้างในอ่ะ มันหลุดออกจากกัน ทีนี้การใส่มันก็จะยากขึ้นไงนะครับ จัดแค่ว่าให้ขอบของรองเท้าเนี่ยโผล่ขึ้นมา อย่างที่บอกว่าเราในห้องคือเวลาใส่อ่ะ วิ่งมาสวมรองเท้าใช่ไหมแล้วก็สามารถดึงเกงขึ้นมาได้นะครับ แต่จะจัดให้สวยงามอะไรก็แล้วแต่ บางทีมันจะมีตัวสายรังเอวไม่ใช่สายเอวสายรังบ่าคือเอี้ยมอ่ะให้เราด้วยนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเขาเก็บเขาจะเก็บลักษณะแบบนี้ เพื่อความสวยงามด้วยไง เก็บซะแบบนี้ เพื่อความสวยงามนะครับ เวลาสวมใส่ เมื่อเรามาถึงปั๊บ อย่างแรกถ้ามันมีสายเอี้ยมดูสายเอี้ยมก่อน เพราะถ้าเราไม่ดูรีบไง ยัดแม่งเลย ยัดแม่งเลย ดึงขึ้นมา เอาไอ้เหี้ยติดเหี้ยเนี่ยลำบากแล้ว ใช่ จัดการสายเอี้ยมก่อนเมื่อดึงสายเอี้ยมออกไปแล้ว สวมรองเท้า เสร็จแล้วเวลาจับกางเกง อย่างที่ผมบอกว่าเราบางทีผ้ามันเป็นสองชิ้นใช่ไหมให้ใช้วิธีการขยุ่มเลยเนาะขยุ่มจับ บางทีเราใช้แค่ปลายนิ้วมันก็จะจับแค่ผ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งแค่นั้นไงใช้การขยุ่มดึงขึ้นมา ชุดแต่ละชุดขนาดมันไม่เท่ากัน ดังนั้นการฝึกวันนี้เดี๋ยวต้องลองก่อนไงเพราะบางทีคนตัวเล็กใส่ก่อนแล้วคนตัวใหญ่มาใส่ใช่ไหมบางทีการจับพวกสายรั้งบ่าสายรั้งเอวอะไรมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่ก็ค่อยดึงขึ้นมาลูดกางเกงรูดซิปถ้ามันมีซิประวัง เคยไม่ระวังกันมันหนีบซิปจบกับกางเกงหลังจากนั้นสิ่งที่จะใส่ต่อจากกางเกงคืออะไร
เสื้อ
ถ้าเป็นไปได้นะ
เสื้อหมวก
มุดก่อน
อ๋อ
มุดคือสิ่งที่ตัวป้องกันใบหน้าใช่ไหมล่ะแต่ถามว่าใส่เสื้อก่อนแล้วใส่มุดได้ไหมคือมันได้หมดไม่ได้มีวิธีการว่าต้องอันไหนก่อนแบบเป๊ะๆนะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือเลือกมูดที่ผมมาวันนี้นะครับสะอาดครับผมซักทุกปีอยู่แล้วนะครับ การสวมใส่ฮู้ดมี2กรณีถ้าเราจะใส่ SCBA ดึงด้านล่างให้อยู่ใต้คาง เดี๋ยวเราต้องใส่หน้ากากทับอยู่แล้วไง แต่ถ้าเราไม่มี SCBA ไม่ใส่หากเป็นไปได้ดึงฮู้ดปิดจมูก ป้องกันควันป้องกันความร้อนได้นะครับส่วนหนึ่งพยายามเก็บเส้นผมให้ยัดเข้าไป นะครับภายในเพราะถ้าเกิดมันมีผมยาวเนาะเส้นผมย้อยลงมาใช่ไหมถ้าเรามาใส่ SCBA อ่ะเส้นผมก็จะขวางตาเราอยู่ตรงนี้ไงยัดทุกอย่างไปนะครับนะหลังจากนั้นสิ่งที่จะสวมใส่ต่อก็คือเสื้อ ใส่ธรรมดา การนั่งพวกเราสังเกตว่าผมจะนั่งท่าชันเข่า นะครับถามว่านั่งท่านี้ได้ไหม มันก็ได้ นะครับถามว่านั่งคุกเข่าได้ไหม มันก็ได้ แต่การนั่งชันเข่าคือการนั่งที่มีความมั่นคงสูงสุดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเท่ เอาถ้านั่งแบบนี้เท่ไหมล่ะไอ้เหี้ยกันเลยจะฟังกัน คนมองก็ไม่มั่นใจในความในตัวเราแล้วใช่ไหมถ้านั่งแบบนี้โอ้ยเหี้ยนี่เก่งชิบหายดับไฟได้ไม่ได้ช่างแม่งมันท่าทางต้องดูดีไว้ก่อนแค่นี้แหละครับ ชุดส่วนใหญ่ ชุดส่วนใหญ่มันจะมีติดตุ๊กแกพร้อมกับ ซิปนะครับ เพื่อความปลอดภัยไงเวลาเข้าในคา มันจะได้เขาเรียกว่าปิดทุกส่วนได้นะครับบางรุ่นนะปลายแขนเสื้อมันจะมีรูเด้อพอมันเคยใช้นิ้วหัวแม่โป้งเสียบรูเขาป้องกันไม่ให้ชุดมันหลุดไงแค่นั้นแต่บางรุ่นไม่มีก็ใส่ธรรมดา จริงๆผมได้ทำได้30วินะครับอันนี้ผมขี้เกียจทำเร็วเดี๋ยวพวกเราดูไม่ทัน จริง เดี๋ยวไม่ทัน30วิผมเสร็จแล้วนี่ปกติรวมทั้งนู่นหมดเลยนะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นถุงมือกับหมวกคิดว่าใส่อะไรก่อน
ใส่หมวก
เพราะถ้าเราใส่ถุงมือเนาะมันทำอะไรยากใช่ไหมล่ะทำอะไรยากเหมือนกันนะเวลาพวกเราจะเข้าดับไฟอะไรก็ตามนะถุงมือลำดับสุดท้ายเด้อเพราะต้องต่อสายด้วยอะไรด้วยใช่ไหมถ้าเราใส่ถุงมือก่อนการต่อสายมันก็ยากเลยไงถุงมือค่อยไปใส่แล้วตอนนี้อุปกรณ์พร้อมจะเปิดน้ำแล้วนุ่นนะครับ หมวก มันมีระดับให้ปรับอยู่2จุดเด้อ หนึ่ง คือด้านหลังท้ายทอย อันนี้คือปรับความกระชับของหัวคือหัวคนเรามันไม่เท่ากันใช่ไหมมันหมุนได้ให้มันพอดีหัวสองคือสายรัดใต้คางปรับได้เหมือนกันนะครับ แค่นี้จบแล้ว สำหรับเรื่องการใส่ชุด แต่ถ้าบอกว่าถ้าไม่มี SCBA เนาะ ตัว hood ต้องปิดปลายจมูก เวลาสวมใส่แบบนี้พวกเรา กรณีเราไม่มี SCBA ไงถึงจะมีความร้อนเปลวไฟ ผ่านตัวเรามา แต่มันยังคงมีชิวหน้าบัง มี hood บัง ให้เราปลอดภัยจากความร้อนจากเปลวไฟได้ในระดับหนึ่งนะครับ ให้ปิดแบบนี้ แต่ถ้ามี SCBA อย่างที่บอกนะ ต้องเปิดตัวนี้เพื่อหายใจสะดวกไงแค่นั้นเอง แล้วถุงมือสุดท้ายนะครับ เวลาถอดถุงมือใส่ถุงมือเสร็จแล้วนะ ถ้าเป็นคู่นี้โอเคถอดนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นถุงมือรุ่นอื่นๆนะ อีกหน่อยก็เราจะเจอ เวลาถอดให้ค่อยๆจับทีละนิ้วถอดเด้อ เพราะว่าการถอดแบบดึงออกอะไส้ในมันอะมันจะหลุดตามนิ้วเราแล้วมันจะมาโผล่ข้างนี้ไง ไส้ในถุงมืออะมันมาโผล่ฝั่งนี้ ทีนี้คนที่จะใส่ต่อไปมันใส่ยากแล้ว หรือเราจะใส่ต่อมันใส่ยาก เพราะนิ้วทุกนิ้วมันออกมาฝั่งนี้หมดแล้วไงค่อยๆดึงออกได้ แต่ในรุ่นนี้ดึงได้เลยนะครับ ใส่อะไรทีหลัง ถอดก่อนการวางระวังเรื่องการวางชิว เพราะชิวตัวเนี้ยปัจจุบันราคาหลายพันบาท ถ้าเราวางแบบกระแทกโอกาสแตกมีไหมมีค่อยๆวาง แต่ก่อนจะวางก็ดึงมันขึ้นมานิดนึงก็ได้ทำอะไรแบบนุ่มนวลนะครับ ถอดออกไป ส่วน SCBA เดี๋ยวต่อแป๊บนึงถอดก่อนร้อน จริงๆผมถอดก็ 20 วินาทีนะครับ แต่ที่ผมทำให้เราดูไงเดี๋ยวพวกเราจะไม่เข้าใจ ค่อยๆทำ สายพวกนี้นะครับถ้าเกิดใส่จริงแล้วนะถ้ามันระเกะระกะพวกเราจับยัดข้างในได้เด้อ ให้มันมิดชิดแค่นั้นเองเพราะจริงๆถ้าเวลาปฏิบัติการจริงของเราถ้าเกิดมันสายมันโยงยางนี่เนาะเข้าไปในคานบางทีเกี่ยวกับโต๊ะ พวกเราจะ ผีผีดึงกู คิดถึงนู่นถึงนี่เลยไง แล้วเวลาถอดง่ายๆก็ถอดออกธรรมดา ให้การสวมใส่ครั้งต่อไปมันง่ายเหมือนเดิมแค่นี้ ส่วนตัวนี้ ที่ผมบอกว่าเราเรียกว่า SCBA หรือเครื่องช่วยหายใจเนาะ SCBA นะครับ